เมื่อคืนนี้มีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้ว โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ของเราหรือว่า 4 จังหวัดภาคอีสานครับ ตอนนี้เขมรก็ยังไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งล่าสุดมีรายงานออกมาครับ ตรวจพบกับดักมรณะ เป็นลูกระเบิดปืนครกที่ถูกดัดแปลงใกล้แนวชายแดน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดักโจมตีทหารไทยเรา โดยก็เป็นรายงานจากความมั่นคงของไทยเรานะครับที่ได้ตรวจพบฝ่ายกัมพูชาเนี่ยทำการละเมิด MOU อีกครั้งหนึ่ง โดยทหารไทยเราก็ได้ตรวจพบลูกกระสุนปืนคอในพื้นที่ลวดหนามฝ่ายเรานะครับบริเวณทิศใต้ของฐานจุบอังกุย ซึ่งห่างจากแนวลวดหนามเนี่ยประมาณระยะ 5 เมตร แล้วจากการเข้าตรวจสอบครับก็พบว่าเป็นการเอากระสุนลูกปืนคอเนี่ยที่ยังไม่มีการระเบิดนะมาทำเป็นกับดักโดยใช้ลวดสะดุดมาประกอบ ซึ่งจงใจทำร้ายทหารไทยเราเลยครับกับการกระทำแบบนี้ เพราะแนวลวดหนามนั้นเนี่ยฝ่ายไทยเราเป็นคนวางห่างเพียงแค่ระยะ 5 เมตรเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยทางกองทัพก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเขมรเองได้มีการลักลอบฝ่าลวดหนามของไทยเราเนี่ยเข้ามาแต่ว่าถูกทหารไทยเราตรวจพบและก็ได้หลบหนีไป โดยช่วงนั้นก็ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นนะครับเขมรก็มีการฝ่าลวดหนามเข้ามาซึ่งเป็นหน่วย BHQ ยังมีรายงานออกมาชัดเจนว่าตรวจพบฝ่ายเขมรเนี่ยส่งกองกำลัง BHQ จำนวน 4-7 นายครับ และก็จะมีจำนวน 2 นายจัดที่ตั้งตรวจการ โดยมีการกางผ้าใบสีฟ้าบริเวณด่านหน้าลวดหนามของไทยเรา ซึ่งพฤติกรรมเนี่ยก็มีการถางหญ้ารอบๆผ้าใบสีฟ้าครับ แล้วก็มีการถ่ายคลิปฝ่ายเราด้วย การแต่งกายเพิ่มเติมครับ มีการใส่หน้ากากกันแก๊สนะ และก็มีจุดประสงค์แอบแฝงขณะถ่ายคลิปด้วย ก็เหมือนเป็นการใส่ร้ายเราว่าเรามีการใช้แก๊สอะไรอย่างนี้ แต่สิ่งที่มันรับไม่ได้ที่สุดเนี่ยคือการวางกับดักเป็นเหมือนเขมรแดงเก่าที่วางกับดักแล้วผมเชื่อว่าการปะทะรอบนี้เนี่ยไทยเราจะเจองานหนักมากนะครับถ้าเกิดมีรอบ2ขึ้นมานะเพราะเหมือนเขมรมันตั้งใจวางกับดักไว้หมดเลย เพื่อที่จะไม่ให้เราเข้าตี แล้วกับดักแต่ละอย่างเนี่ยมันคิดค้นมันสร้างขึ้นมาอย่างการเอาลูกกระสุนปืนคอมาทำให้กับดักแบบนี้เนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับแล้วมันก็อาจจะเป็นงานยากจริงๆ ถ้าเกิดมีการปะทะรอบ2ขึ้นมา ซึ่งช่วงนี้เหมือนฮุนเซนจะปรับโครงสร้างกองทัพใหญ่เลยครับด้วยการส่งกองกำลัง BHQ เนี่ยมาช่วยด่านหน้ามากขึ้น แต่ว่าทางฝั่งไทยเราครับในสถานการณ์ปราสาทตาควายนั้นอัปเดตออกมาแล้วนะครับก็ที่บริเวณช่องเหวใกล้กับปราสาทตาควายมีการซ้อมยิงปืนของทหารไทยเราในห้วงเวลาของเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเสียงดังสนั่นป่า และก็เหมือนเป็นการขู่เขมรด้วยครับว่าถ้าเกิดข้ามเข้ามาข้ามรั้วเข้ามาเนี่ยเจอดีอย่างแน่นอนช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาพี่น้องชาวไทยในพื้นที่ก็น่าจะได้ยินเสียงกัน ซึ่งไม่ใช่แค่เราที่ซ้อมเขมรเองก็ซ้อมยิงปืน ในอีกด้านหนึ่งครับกลุ่มเทเลแกรมของเขมรที่อ้างว่าเป็นทหารกัมพูชาเอง ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพการขนกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนครกและก็อาวุธหนักเนี่ยไปยังแนวชายแดนทำให้ฝ่ายไทยของเราเนี่ยก็ยังต้องเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการข่าวกรองที่ยืนยันความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยล่าสุดก็มีการประกาศปิดด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วทุกวันเพื่อสกัดเส้นทางและก็กดดันบ่อนปอยเปตซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของกัมพูชาเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้ไปกับทางฝั่งของเขมรนะครับเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ แต่ในพื้นที่ แนวชายแดนภาคที่2เนี่ยมันก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างหนักหน่วงนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกเลยครับเขมรถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่รุกคืบโจมตีไทยเราก็ตามแต่ว่าการวางทุ่นระเบิดการวางกับดักชนิดนี้เนี่ยผมว่ามันอาจจะมีเยอะมากๆในป่าก็ได้เนื่องด้วยฮุนเซนเนี่ยเอาทุกอย่างเอาทุกทางที่จะชนะไทยเรารายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับกับการเก็บกู้ซากจรวด BM21 อย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีการตรวจพบอีกแล้วจากหน่วย EOD ของไทยเราครับเป็นลักษณะเหมือนลูกจรวด BM21 ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยจังหวัดศรีสะเกษโดยจากการตรวจสอบครับก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นลูกจรวด BM21 ขนาด 122 มิลลิเมตรโดยส่วนที่เป็นหัวระเบิดนั้นแตกออกไปแล้วนะครับหลังจากการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงชิ้นส่วนดังกล่าวเนี่ยไปพิสูจน์ทราบเพิ่มเติมคือเจอเยอะมากนะครับห่างจากจุดที่พบ BM21 เนี่ยเพียง100 เมตรก็ได้พบหลุมระเบิดขนาดความกว้าง 1.2 เมตรอยู่บริเวณใต้โคนต้นไม้ใหญ่ก็เลยใช้เครื่องตรวจหาและก็ยังพบลูกจรวด BM21 อีก1ลูกซึ่งลึกลงไปจากผิวดินประมาณ1เมตรด้วยกันแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดการระเบิดไปแล้วก็ถือว่าเป็นการพบจรวด BM21 ของเขมรลูกแรกนะในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยจุดที่พบเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนไม่เกิน1กิโลเมตรนะครับโดยปกติแล้วจรวด BM21 จะมีรัศมีการยิงประมาณ20กิโลแล้วเป็นการยิงแบบหวังผลระยะไกลนะครับแต่การพบจุดนี้เนี่ยในระยะที่ใกล้ชายแดนมากซึ่งผิดปกติแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะว่าเขมรอาจจะตั้งปืนผิดก็ได้ในการยิงแบบนี้เข้ามานะครับคือระยะการยิงจากชายแดนเนี่ยแน่นอนว่าเขมรก็จะวางกำลังไม่ถึง 3-4 กิโลแล้วจะมายิงหรือมายิงไปแค่ 3-4 กิโลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปรับการยิงแบบนั้นนอกจากยิงมาไกลจริงๆเพราะระยะการยิงมันอยู่ที่20 กิโลเมตรเป็นอย่างต่ำสำหรับจรวด BM21 ของเขมรเองสงสัยก็น่าจะตั้งลำผิดไปแล้วนะครับคือยังไม่ชินเท่าไหร่ก็ไม่แปลกเลยที่จะไปยิงใส่ศาลาต่างๆนานาอย่างช่องอันม้าเนี่ยเขมรก็เป็นฝ่ายยิงถล่มของตัวเองแล้วมาโทษไทยเรานะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเขมรกันบ้างที่มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างกองทัพซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับผมก็ได้รายงานไปแล้วว่าพลเอกสไลดึกเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในพื้นที่ปราสาทพระวิหารและก็ช่องบกได้เสียชีวิตจากการบาดเจ็บสาหัสหลังการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินรบ S-16 ของไทยเราในวันสุดท้ายของการสู้รบโดยก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาก็มีการปกปิดข่าวอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะป้องกันทหารนั้นเสียขวัญในการปะทะครั้งนี้และก็มีการจัดงานศพของพลโทสไลดึกเนี่ยแบบลับๆด้วยนะครับโดยไม่ได้มีฮุนเซนไม่ได้มีฮุนมาเน็ตเข้าร่วมแต่อย่างใดแต่ว่ามีเพียงนายฮุนมานาครับลูกชายคนเล็กไปแทนซึ่งเรื่องนี้กลาโหมของเขมรก็ยืนยันว่าข่าวปลอมไม่เป็นความจริงแต่ไทยเราเนี่ยยืนยันว่า 100% ยังไงก็เป็นความจริงแล้วล่าสุดก็ยังมีรายงานออกมาเช่นเดียวกันครับว่า ฮุนเซนนั้นมีการปรับโครงสร้างกองทัพโดยมอบหมายให้พลเอกฮินบุญเฮียงผู้บัญชาการกองกำลัง BHQ ครับและก็องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยมาควบคุมชายแดนแทนพร้อมกับใช้กองกำลังเมืองมารุกคืบในป่าซึ่งมีทั้งโดรนลาดตระเวนครับและก็วางทุ่นระเบิดเพื่อขัดขวางทหารไทยเราและนอกจากนี้ครับยังมีการระบุว่าการเจรจาถอนกำลังที่ช่องบกนั้นพลเอกสไลดึกเองทำให้กัมพูชาถูกหลอกโดยฝ่ายไทยเราจนฮุนเซนนั้นต้องปรับเปลี่ยนผู้บัญชาการชายแดนและก็เพิ่มกำลังพลเพื่อเตรียมพร้อมสู้ต่อไปนี่เป็นรายงานจากทางฝั่งเขมรนะครับที่ออกมารายงานว่าฮุนเซนมีการปรับโครงสร้างกองทัพก็ไม่แปลกใจเลยที่เราจะเห็นฐาน BHQ เนี่ยเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะผู้บัญชาการของเขานำทัพเองเลยงานนี้ผมคิดว่าฮุนเซนคงไม่ยอมง่ายๆนะครับถ้าเกิดยอมเขาไม่เติมกำลังแบบนี้แน่นอนแล้วประกอบกับมีการระดมอาวุธมาแบบต่างๆนานานะครับทั้งกระสุนทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถังโดยเฉพาะหน่วย BHQ เนี่ยผมคิดว่าการรบในป่าแบบนี้เนี่ยโดรนอาจจะต้องใช้เยอะกับรอบที่2แต่ในเรื่องของเวทีทางการทูตเวทีนานาชาติเนี่ยล่าสุดครับฮุนมาเน็ตตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จออกมาเรียกร้องให้จีนนั้นสนับสนุนให้ไทยและก็กัมพูชางดเว้นการใช้กำลังในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่เป็นการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จจริงๆนะครับแล้วจีนเองเนี่ยก็ได้มีการแสดงจุดยืนสนับสนุนข้อตกลงการหยุดยิงระหว่างไทยกับเขมรนะแล้วก็ให้มาเลเซียเนี่ยมีบทบาทในการไกล่เกลี่ยรวมถึงจัดตั้งทีมผู้สังเกตการอาเซียนโดยเร็วที่สุดเพื่อรักษาความสงบและก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่จีนแถลงออกมานะครับแต่ว่าฮุนมาเน็ตถ้าเกิดพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับฮุนเซนก็มีการเติมกำลังอย่างต่อเนื่องแต่ผมก็รู้แหละว่าจีนเขามีหน่วยข่าวกรองอยู่แล้วนะครับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ที่ว่าจะสนับสนุนไหมหรือว่าเป็นยังไงมาเลเซียก็รู้นะครับเพราะว่าเขามีดาวเทียมใครรู้ก่อนใครทำอะไรเนี่ยมาเลเซียก็น่าจะจับตารู้หมดแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรยังโกหกเวทีโลกอย่างต่อเนื่องคือล่าสุดเนี่ยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาครับได้มีการออกแถลงการย้ำว่าเขมรนั้นยึดมั่นในการหยุดยิงและก็ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรนานาชาติพร้อมกล่าวหาไทยเราด้วยว่าละเมิดข้อตกลงและก็เรียกร้องให้ไทยนั้นหยุดบิดเบือนข้อเท็จจริงโอ้โหมีการใส่ร้ายป้ายสีเราเยอะมากนะครับแต่โฆษกกองทัพบกของไทยเราเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้เช่นเดียวกันก็ได้ยืนยันว่าไทยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดโดยเปิดกว้างให้ผู้สังเกตการอาเซียนและก็สื่อนั้นเข้าตรวจสอบโดยเสรีไม่เคยปิดบังข้อมูลเลยพร้อมกับสวนกัมพูชาไปครับว่ายังคงลักลอบวางทุ่นระเบิดจนทหารไทยเราบาดเจ็บแล้วก็ยังไม่แสดงท่าทีแก้ปัญหาทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมอยู่แล้วก็ยังสวนไปอีกรอบนึงกับเขมรนะครับบอกว่าบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งการกล่าวหาเรื่องอาวุธเคมีการอ้างว่าทุ่นระเบิดเป็นของเก่าทั้งที่ไทยมีหลักฐานชัดเจนและที่สำคัญเลยก็คือโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนโรงพยาบาลหรือว่าระบบสาธารณูปโภคซึ่งเราก็ชี้แจงไปกับประเด็นที่น่าห่วงก็คือบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับก็ปรากฏฝ่ายของเขมรนั้น สนับสนุนให้ประชาชนลุกล้ำเข้ามาอาศัยในเขตแดนประเทศไทยโดยเป็นการละเมิด MOU 43 นะครับแม้ว่าไทยเราจะประท้วงอย่างสันติมาโดยตลอดเนี่ยกัมพูชากลับเพิกเฉยและก็ไม่แก้ไขปัญหาแล้วก็ยังย้ำว่าเขมรควรตระหนักหยุดบิดเบือนข้อเท็จจริงสักทีกับบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแล้วยังมีการใช้ประชาชนเนี่ยออกหน้าแทนด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวซึ่งก็ต้องจับตากันดูว่าเขมรจะกลับมาใช้วิธีโล่มนุษย์อีกเหมือนเดิมในอดีตหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตอบโต้ของไทยครับในกระทรวงการต่างประเทศไม่เห็นมาลีมาน่าจะประมาณ3วันได้ที่หายตัวไปเลยก่อนที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีเราอีกแล้วที่หายไปเนี่ยก็คิดว่าจะสำนึกนะแต่ว่าไม่สำนึกเลยกับเขมรนะครับยังมีการโกหกรายวันและก็มีการใส่ร้ายไทยเรารายวันเหมือนเดิมแต่รอบนี้เนี่ยกองทัพของเราก็ตอบโต้เร็วนะครับตอบโต้แบบนี้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเขมรก็น่าจะมียุบเช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนเนี่ยแหละเพราะการเติมกำลังการวางกับดักแบบนี้มันเหมือนฝั่งไทยเราเป็นเป้านิ่งแล้วเขมรก็พยายามเคลื่อนไหวกำลังลุกคืบอยู่ตลอดนะครับไม่ได้อยู่เฉยๆนะไทยเรามีการป้องกันจริงแต่ว่าเขมรมีการลอบกัดอยู่เรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นงานยากและก็เป็นอันตรายมากในการเข้าตีรอบที่2ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยและก็ทหารไทยเราแนวหน้าทุกนายด้วยยังเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่ายังไงไทยเราก็เอาอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการส่งหน่วยทหาร BHQ มาก็ตามแต่รอบนี้คงไม่ง่ายเหมือนเดิมอย่างแน่นอนก็รออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย